พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าผู้ทรงทำให้อึดอัดใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเยเรมีย์ที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ ได้ทำให้เรามองเห็นพระลักษณะของพระเจ้าในอีกหลายมุมนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์เรานั้นมักจะมีมุมมองพระเจ้า ตีกรอบพระเจ้าแค่มุมเดียวว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก ความเมตตา พระองค์เหมือนกับไม่รู้สึกรู้สาอะไร เหมือนกับพระองค์มีความรู้สึกไม่ครบถ้วนนะครับ เราจะคุยถึงแต่เรื่องดีๆของพระเจ้า กลัว อาย แล้วก็ไม่กล้าที่จะมองดูพระพิโรธของพระเจ้า ความโกรธที่พระองค์นำการพิพากษาอย่างร้อนแรงมาสู่คนที่ปฏิเสธและหันหลังและไม่ยอมรับการให้โอกาสของพระองค์นะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าเรียกร้องให้เยรูซาเล็ม ให้อิสราเอลให้ยูดาห์กลับใจใหม่ หันกลับมานุ่งผ้ากระสอบ คร่ำครวญร้องไห้ และกลับใจมาหาพระเจ้า แต่พวกเขาเพิกเฉย เขาละเลย ดังนั้นพระพิโรธที่ร้อนแรงของพระองค์ก็กระทำให้ศัตรูและการพิพากษาที่รุนแรงตกหนักอยู่บนประชากรที่พระองค์ทรงรัก แม้ว่าพระองค์จะให้โอกาสแล้ว แต่เพราะพวกเขาไม่ยอมรับความเมตตาหรือโอกาสที่พระองค์ให้นั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราเวลาเราพิจารณาถึงพระลักษณะของพระเจ้า ให้เรามองดูทั้งครบทุกๆด้าน มองดูองค์รวมว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงมีพระพิโรธที่ร้อนแรง และมีการพิพากษาด้วย อยู่ในพระลักษณะของพระองค์นะครับ นี่จะเป็นการยุติธรรมในการมองพระเจ้า ในมุมมองของพวกเราจะทำให้เราดำเนินชีวิตและยำเกรงพระองค์มากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่เราจะอ่านกันทั้งบทเลยนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนจบข้อที่สามสิบเอ็ดของบทที่สี่นะครับพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อิสราเอลเอ๋ยถ้าเจ้าจะกลับมาเจ้าก็ควรจะกลับมาหาเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ถ้าเจ้ายอมเอาสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนไปให้พ้นหน้าเราเสียไม่โลเล และถ้าเจ้าสาบานอย่างสัตย์จริงอย่างยุติธรรมและอย่างเที่ยงตรงว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด บรรดาประชาชาติจะให้พรกันโดยพระองค์และโดยพระองค์เขาทั้งหลายจะได้รับเกียรติ เพราะพระยาเวห์ตรัสกับคนยูดาห์และชาวเยรูซาเล็มว่า จงทุบดินที่ไถไว้แล้วนั้นและอย่าหว่านลงกลางพงหนาม คนยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็มเอ๋ยจงเข้าสุนัตถวายแด่พระยาเวห์ จงตัดหนังหุ้มปลายหัวใจของเจ้าเสียเกรงว่าความโกรธของเราจะพุ่งออกไปอย่างไฟ และเผาไหม้โดยไม่มีใครจะดับได้เนื่องจากการกระทำความชั่วของพวกเจ้า ยูดาห์ได้รับการเตือนเรื่องการบุกรุกและการถูกทิ้งร้าง จงประกาศในยูดาห์และป่าวร้องในกรุงเยรูซาเล็มว่า จงเป่าเขาสัตว์ไปทั่วแผ่นดิน จงร้องประกาศดังๆว่า มารวมกันเถิดให้เราเข้าไปในบรรดาเมืองที่มีป้อม จงยกธงขึ้นสู่สิโยน จงรีบหนีไปให้ปลอดภัยอย่ารออยู่เพราะเรานำสิ่งร้ายมาจากทิศเหนือ และนำการทำลายอย่างใหญ่หลวงมา สิงห์ตัวหนึ่งได้ออกจากซุ้มของมันแล้ว และผู้ทำลายประชาชาติได้ยกมาแล้ว เขาได้ออกไปจากสถานที่ของเขา เพื่อทำให้แผ่นดินของเจ้าร้างเปล่า เมืองต่างๆของเจ้าจะถูกทิ้งร้างปราศจากคนอาศัย ด้วยเหตุนี้ เจ้าจงสวมผ้ากระสอบ จงคร่ำครวญและร้องไห้ว่า เพราะพระพิโรธร้อนแรงของพระยาเวห์ไม่ได้หันกลับไปจากเรา พระยาเวห์ตรัสว่า ในวันนั้นทั้งกษัตริย์และพวกเจ้านายจะหมดกำลังใจ บรรดาปุโรหิตจะตกตะลึง และผู้เผยพระวจนะก็จะแปลกใจ แล้วข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์ทรงล่อลวงชนชาตินี้ และกรุงเยรูซาเล็มแน่นอนทีเดียวว่า เจ้าทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ที่จริงดาบได้มาถึงชีวิตของพวกเขา ในครั้งนั้นเขาจะกล่าวแก่ชนชาตินี้ และแก่กรุงเยรูซาเล็มว่า ลมร้อนจากที่สูงโล่งในถิ่นทุรกันดารพัดมาสู่บุตรีประชากรของเรา ไม่ใช่จะมาฝัดหรือมาชำระ กระแสลมแรงเกินแก่การเหล่านี้พัดมาเพื่อเรา เราเองเป็นผู้กล่าวคำพิพากษาพวกเขา นี่แน่เขาขึ้นมาเหมือนเมฆ รถรบของเขาเหมือนลมบ้าหมู ม้าทั้งหลายของเขาเร็วยิ่งกว่านกอินทรี วิบัติแก่พวกเรา เพราะว่าเราจะต้องพินาศ กรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงล้างจิตใจของเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้าย เพื่อเจ้าจะรอดได้ ความคิดชั่วร้ายของเจ้านั้น จะสิงอยู่ในใจของเจ้านานสักเท่าใด เพราะว่ามีเสียงป่าวร้องมาจากเมืองดาน และประกาศความชั่วร้ายจากภูเขาเอฟราอิม จงเตือนบรรดาประชาชาติถึงสิ่งเหล่านี้ จงประกาศแก่กรุงเยรูซาเล็มว่า บรรดาผู้ล้อมมาจากแผ่นดินไกล เขาโห่ร้องเข้าใส่เมืองต่างๆของยูดาห์ เขาทั้งหลายล้อมรอบยูดาห์ไว้เหมือนผู้ดูแลเฝ้านา เพราะว่ายูดาห์ได้กบฏต่อเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ วิถีและการกระทำทั้งหลายของเจ้า ได้นำเรื่องนี้มาเหนือเจ้า นี่แหละเป็นผลกรรมของเจ้า ซึ่งขมขื่นและสะเทือนใจของเจ้า ความโศกเศร้าต่อชนชาติที่ประสบหายนะ แสนระทมแสนระทมข้าบิดตัวด้วยความเจ็บปวด โอ้ผนังดวงใจของข้าเอ๋ย จิตใจของข้าก็สั่นระรัวข้าจะนิ่งอยู่ไม่ได้ เพราะข้าได้ยินเสียงเขาสัตว์เสียงปลุกของสงคราม หายนะซ้อนหายนะถูกเร้าขึ้นมา แผ่นดินทั้งสิ้นถูกทิ้งร้าง บรรดาเต็นท์ของข้าถูกทำลายในฉับพลันและชั่วครู่เดียวผ้าเต็นท์ทั้งหลายของข้าก็ย่อยยับไป ข้าจะต้องมองดูธงและฟังเสียงเขาสัตว์นานสักเท่าใด เพราะประชากรของเราโง่เขลา พวกเขาไม่รู้จักเรา เขาเป็นลูกหลานที่โง่เง่า เขาไม่มีความเข้าใจ เขาช่ำชองในการทำชั่ว และเขาไม่รู้จักทำดี ข้าพเจ้ามองดูแผ่นดินและนี่แน่เป็นที่ร้างและว่างเปล่า และมองดูท้องฟ้าในนั้นก็ไม่มีความสว่าง ข้าพเจ้ามองดูภูเขา นี่แน่มันกำลังสั่นสะเทือน เนินเขาก็เคลื่อนตัวไปมา ข้าพเจ้ามองดูและนี่แน่ ไม่มีมนุษย์เลย นกทั้งปวงบนท้องฟ้าได้หนีไปแล้ว ข้าพเจ้ามองดูและนี่แน่เรือกสวนไร่นาก็เป็นถิ่นทุรกันดาร และเมืองทั้งสิ้นก็ปรักหักพังไปต่อพระพักตร์พระยาเวห์ต่อพระพิโรธร้อนแรงของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า แผ่นดินทั้งหมดจะเป็นที่ร้างเปล่า แต่เราก็จะไม่ทำให้ถึงอวสานเสียทีเดียว เพราะเรื่องโลกจะไว้ทุกข์และท้องฟ้าเบื้องบนจะดำมืด เพราะเราได้ลั่นวาจาแล้วเราได้มุ่งหมายไว้แล้วเราจะไม่เปลี่ยนใจหรือหันกลับ เมื่อได้ยินเสียงพลม้าและพลธนูชาวเมืองทุกแห่งก็หนีไป พวกเขาเข้าไปอยู่ในพงไม้หนาทึบและปีนป่ายไปตามศิลา เมืองทุกแห่งก็ถูกทอดทิ้ง และไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ในเมืองเหล่านั้นเลย เจ้าผู้ถูกทิ้งร้างเอ๋ยเจ้าทำอะไรกัน ที่เจ้าแต่งตัวสีแดงนั้น และที่เจ้าประดับตัวด้วยอาภรณ์ทองคำ ที่เจ้าขยายดวงตาให้กว้างด้วยแต้มสี เออเจ้าแต่งตัวให้งามเสียเปล่า คนรักของเจ้าดูหมิ่นเจ้า พวกเขาแสวงชีวิตของเจ้า เพราะเราได้ยินเสียงเหมือนเสียงหญิงคลอดบุตรร้องแสนเจ็บปวดอย่างกับจะคลอดบุตรหัวปี เสียงร้องแห่งบุตรีสิโยนนั้นแทบจะขาดใจ เหยียดแขนของเธอออกร้องว่า วิบัติแก่ข้าข้าอ่อนแรงอยู่ต่อหน้าฆาตกร จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับในตอนต้นของพระธรรมบทนี้นะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระยาเวห์ตรัสว่าอิสราเอลเอ๋ยถ้าเจ้าจะกลับมาเจ้าก็ควรจะกลับมาหาเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ถ้าเจ้ายอมเอาสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนไปให้พ้นหน้าเราเสียไม่โลเล นี่เป็นข้อความของพระเจ้าถึงประชาชนที่กลับสัตย์ของพระองค์ คือให้พวกเขากลับมาหาพระองค์ ความคิดหลักก็คือการหันกลับมาหาพระเจ้าของพวกเขาด้วยการกลับใจใหม่ ถ้ายูดาห์จะทิ้งความบาปของตนโดยเฉพาะเรื่องการนับถือรูปเคารพของพวกเขานั้นพวกเขาก็จะไม่ถูกกำจัดออกไปจากแผ่นดินที่เขาอาศัยอยู่นั้น ซึ่งนั่นเป็นเหตุให้เกิดขึ้นจริงๆที่พวกเขาต้องตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับและในข้อที่สองที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าเจ้าสาบานอย่างสัตย์จริงอย่างยุติธรรมและอย่างเที่ยงตรงว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ประชาชาติจะให้พรกันโดยพระองค์และโดยพระองค์เขาทั้งหลายจะได้รับเกียรติ คุณผู้ฟังครับความต่อเนื่องจากสองข้อนี้นะครับถ้ายูดาห์จะกลับมาและปฏิญาณว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่จริง การกลับใจใหม่เป็นมากกว่าแค่การหันเสียจากความบาปมันคือการหันกลับมาหาพระเจ้าด้วยนะครับ ยูดาห์ไปยุ่งเกี่ยวในการนับถือรูปเคารพพระต่างด้าว พวกเขาได้เสาะแสวงหาบรรดาพระเทียมเท็จของโลก พระเจ้าจึงทรงเรียกร้องพวกเขาให้ปฏิญาณว่าจะสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ นี่รวมไปถึงการประกาศว่าพระยาเวห์ผู้ทรงพระชนอยู่ในความเป็นจริง ความยุติธรรมและความชอบธรรมด้วย พระเจ้าทรงบอกล่วงหน้าต่อไปว่าวันนั้นจะมาแน่นอนเมื่อบรรดาประชาชาติที่เป็นคนต่างชาติ จะถูกอวยพรในพระเยโฮวาห์พระเจ้าและจะอวดในพระองค์จะยกย่องพระองค์ คำว่าประชาชาตินี้นะครับแปลว่าคนต่างชาติ ซึ่งในที่นี้พระเจ้าเรียกร้องให้ยูดาห์หันกลับมาหาพระเจ้าของพวกเขาและเมื่อพวกเขาพวกยูดาห์ทำเช่นนั้นบรรดาคนต่างชาติทั่วโลกก็จะได้รับอิทธิพลที่จะหันกลับมาหาพระองค์เช่นกัน สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นนี่คือเป็นคำพยากรณ์ถึงวันแห่งพระเยโฮวาเมื่ออิสราเอลหันกลับมาหาพระคริสต์และประชาชาติทั้งปวงที่เป็นคนต่างชาติก็จะได้รับการอวยพรผ่านทางพระองค์นะครับ ในข้อที่สามพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระยาเวห์ตรัสกับคนยูดาห์และชาวเยรูซาเล็มว่า จงทุบดินที่ไถไว้แล้วนั้นและอย่าหว่านลงกลางพงหนาม คนเหล่านั้นที่รับข้อความของพระเจ้าคือคนยูดาห์นะครับและชาวเยรูซาเล็ม ข้อความนี้เป็นภาพเปรียบเทียบอย่างหนึ่งของการทำไร่ทำนา ดินที่ไถไว้แล้วคือดินที่ยังไม่ได้ถูกหว่านเมล็ดซึ่งบนดินนั้นก็ไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นมานอกจากวัชพืชหนามย่อยและหนามใหญ่ พูดในแง่ฝ่ายวิญญาณแล้วยูดาห์กำลังถูกปกคลุมไปด้วยต้นหนามแห่งความบาปโดยทั่วไปและการนับถือรูปเคารพ พระเจ้าทรงเรียกร้องพวกเขาให้ไถความบาปเช่นนั้นลงข้างใต้และปลูกใหม่ด้วยพืชผลที่แท้จริงแห่งการกลับใจใหม่ความเชื่อฟังความสัตย์ซื่อและดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงเรียกร้องอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัย คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า หลายปีที่แล้ว ขณะที่ผมกำลังอยู่ในที่ประชุม ผู้นำที่ประชุมได้เชื้อเชิญให้พวกเราช่วยกันพูดถึงพระลักษณะของพระเจ้า และผู้นำเขาก็จดบนกระดาน จากนั้นเขาชี้ให้เราเห็นว่า เราพูดถึงแต่พระลักษณะที่ทำให้เราสบายใจ แต่กลับไม่พูดถึงคำที่มีความหมายในทำนองเดียวกับคำว่าโกรธหรือพิพากษา เรามีมุมมองที่จำกัดสำหรับพระเจ้า ถ้าเลือกได้เราอยากจะหลีกเลี่ยงพระลักษณะบางด้านบางมุมของพระเจ้า ภาพของพระเจ้าผู้ทรงพระพิโรธและกำลังพิพากษาคนของพระองค์ในพระธรรมตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น มีภาพต่างๆเกี่ยวกับการบุกรุกของข้าศึก อย่างเช่นคำว่าสิงโตในข้อที่เจ็ด ลมแรงในข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อสิบสอง เมฆ ลมบ้าหมู นกอินทรีในข้อที่สิบสาม การทำลายล้างอย่างใหญ่หลวงกำลังมาถึงข้อห้ากับข้อหก ราวกับว่าทุกสิ่งที่ถูกสร้างกำลังจะถูกทำลายล้าง ในข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบหก เทียบกับพระธรรมปฐมกาลในบทที่หนึ่งข้อสองซึ่งได้ใช้ประโยคภาษาฮิบรูคำเดียวกัน สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดก็คือทุกอย่างเป็นการกระทำของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ การที่เราตระหนักรู้ว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธก็เพราะพระองค์ทรงรักพวกเราอย่างลึกซึ้ง อาจจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น เพราะแม้แต่เราเองก็ยังรู้สึกโกรธกับความชั่วร้ายและความอยุติธรรมบนโลกใบนี้ พระเจ้าทรงใส่พระทัยมากยิ่งกว่าเราเสียอีก ความเจ็บปวดของเยเรมีในข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนั้น สะท้อนให้เห็นความเจ็บปวดของพระเจ้า และการร้องไห้ของพระเจ้าในข้อที่ยี่สิบสองนั้นยืนยันว่าคนโง่เขลาไม่ใช่คนที่ไร้สติปัญญาแต่คือคนที่ปฏิเสธพระเจ้าโดยเจตนา คุณผู้ฟังครับในโลกปัจจุบันนี้มีเรื่องราวมากมายที่เราอ่านแล้วมีความรู้สึกเศร้าใจเสียใจรู้สึกโกรธเคืองไม่พอใจ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาเรานะครับว่าเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันว่าหลายต่อหลายครั้งที่พระองค์ทอดพระเนตรดูบุตรหลานของพระองค์ในโลกนี้พระองค์ก็ทรงพระพิโรธพระองค์ก็ทรงขัดเคืองพระทัยพระองค์ทรงเสียใจ ทรงน้อยใจทรงสงสารและมีอารมณ์เหมือนกับเราทั้งหลายดังนั้นถ้าเราเข้าใจพระลักษณะของพระองค์ให้ครบทุกด้านแล้วขอให้เราที่จะดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้พระองค์ทรงพอพระทัยเราในชีวิตของเราให้มากที่สุดหากมีสิ่งใดที่ยังไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าให้เรากลับใจเสียใหม่หันหลังกลับมาหาพระองค์เริ่มต้นกับพระองค์เหมือนที่พระองค์ทรงเรียกร้องให้คนอิสราเอลให้เยรูซาเล็มให้ยูดาห์กลับมาหาพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
พระการของพระเจ้านั้นซึ่งเราเห็นกันด้วยตาไม่ได้แต่เราก็มี ธรรมชาติปรากฏชัดในสิ่งทรงสร้าง ของเหล่านี้ก็เห็นเป็นพยานเขาทั้งหลายแก่ตัวไม่ได้ว่าไม่รู้จักพระเป็นเจ้า เหตุว่าตาของเขาเองได้เห็นธรรมชาตินี้อยู่อย่างชัดเจน แล้วยังไม่ยอมเชื่อถือ ว่ามีพระเจ้าว่ามีพระเจ้าแล้วใจของเขาจึงมืดมัวจึงยึดถือ ล้วนแต่ของอนิจจังซึ่งไม่ใช่อย่างยืน พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้มีอาหารทุกมื้อไม่ขาดจากดินและฟ้า โรยลงมาเป็นหาผลให้คนกินดื่ม มีพืชงอกงามตามพื้นแผ่นดิน มนุษย์กินไม่รู้จั กดิ์สิทธิ์เหตุนี้เราจึงโมทนา ผู้สร้างฟ้าจากกาวานเราขอบพระคุณพระองค์ซึ่งได้ประทาน อาหารทุกวันเวลา เราขอบพระคุณเราขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงพระเมตตา แต่นี้ไป ข้าขอถวายจิตใจแด่พระเจ้าผู้เดียว